สวัสดีครับผม FC สาวน้อยทุกคนและ FC อีหล่าน้อยเนาะครับเนาะ ที่กำลังรับชมผ่านทั้งช่องลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับตอนนี้ 6 โมงแลงครับตอนนี้ เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟแล้วครับ ขุดดินส่งยาเมื่อยครับ ขุดหม่องนี้แหละครับ เหลือบ่หลายเนาะครับเนาะ ปรับหม่องนี้ มื้อนะสิแล้วล่ะครับ คันเฮ็ด คันบ่มีเวียกก็สิได้มาขุดต่อครับ ขุดมาปรับมาถมมาเรื่อยๆครับ ห้อยถมมาน้ำไว้ กำลังไล่ถมทางพุ้นอยู่ครับ เทถมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ หม่องใดมันเป็นหลุมเป็นหยัง บ้านหอบฝันยามแลงครับ บ่รู้ว่าโฆษณาเข้าหรือยังเนาะครับเนาะ ได้ไปตั้งค่าใหม่ เฮ็ดไอ้ในการสมัครอยู่ครับ มันเหลืออีกสองขั้นตอนจั่งสิผ่านการสร้างรายได้เนาะครับเนาะ ด่านแรกผ่านแล้วครับ คนติดตาม 1,000 คนขึ้นไป แล้วก็ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงก็ผ่านแล้วนะครับเนาะ เหลือแต่รหัสพินกับรอเปิดการมองเห็นของไอ้โฆษณาครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณสองอย่างหรือสามอย่างเนี่ยครับ การสร้างรายได้ครับ เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ แต่ว่าให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นซอยเฮ็ดเบิ่งให้เนาะครับเนาะ ตอนสมัครผมก็ให้เพิ่นสมัครให้ ไปเบิ่งด้านหน้ากันเลยครับ เปิดไฟหม่องนี้ก่อนครับ เริ่มมืดเริ่มอะไรแล้วนะครับเนาะ บ้านเฮา ช่วงนี้มันค่ำเร็วครับ หน้าหนาว แล้วก็นานแจ้ง บ่คือหน้าร้อน ทุ่มหนึ่งก็ยังบ่ทันค่ำอยู่ ลางเทื่อหน้าร้อนครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งด้านข้างครับ รั้วคาวบอยครับ สิเป็นจั่งใดครับ ตอนกลางคืนครับ บ่รู้ว่าสิถืกใจเจ้าของบ้านเพิ่นบ่นะครับเนาะ รั้วคาวบอย นี่แหละครับ ตอนกลางคืน ช่วงใกล้มืด ก็สิเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันต่ำกว่ากำแพงด้านข้างเนาะครับเนาะ มันก็ มันเบิ่งต่ำ มันผิดตาจั่งใดอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งเนาะ ความคืบหน้าเพิ่นสิว่าจั่งใด เจ้าของบ้านเพิ่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมาครับ เพิ่นอาจสิมาฮอดมื้ออื่นครับเนาะ เดินทางมาเบิ่งมาแยง สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ กับรั้วคาวบอย ผมว่านี่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยครับ กับรั้วคาวบอย เพราะมันต่ำเนาะครับเนาะ ถ้าเอาขึ้น เอาหัวมันเสมอกับด้านหน้าเนาะครับเนาะ นี่ เพียงกันขึ้นไปมันก็สิดูดี แล้วก็ด้านล่างก็เฮ็ดทึบคือกันนี่ แต่ว่าข้างบนก็เฮ็ดเป็นรั้วแบบทึบคาวบอยนะครับเนาะ มันสิงามอีกแบบครับ แบบนี้มันก็งามอยู่ครับ แต่ว่ามันเตี้ยโพด บ่รู้ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นสิตัดสินใจแบบใดเนาะ เพิ่นสิได้เปลี่ยนบ่หรือบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ มารอลุ้นในการเพิ่นมาตรวจงานมื้ออื่นครับ เดี๋ยวรอเปิดไฟก่อนครับ มีไฟสีด้วย รอเปิดไฟก่อนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ